วันนี้เรายังไม่มีหัวข้อนะคะ เดี๋ยวเราเปิดไพ่ keyword ขึ้นมานะ มาดูซิว่าวันนี้ไพ่อยากจะให้เรา เล่าเรื่องอะไรนะคะ ได้มา2ใบ โอเคค่ะ ณัชชาได้ไพ่เด็กถือดาบและไพ่ Wheel of Fortune เพราะฉะนั้น เป็นการวนเวียนการติดต่อกลับมาของใครคนหนึ่งนะคะ Energy ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาก็คือการที่โชคชะตาที่มันเคยพลิกผันที่มันเคยแยกย้ายนะคะกำลังจะมีการหมุนกลับนะคะ คุณกำลังจะได้รับการติดต่อจากใครคนใดคนหนึ่งนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะได้รับข่าวสารข่าวคราวจากใครบางคนนะที่มาบอกเล่าให้คุณฟัง ขอดูซิว่า คนที่จะติดต่อหรือคนที่จะมาบอกเล่าอะไรให้คุณฟังเนี่ย เขาจะเป็นใครนะ หนึ่งเหรียญ ขอดูซิ ราชาเหรียญ แล้วก็ใบต่อมานะคะ 10 ดาบ คนที่คุณกับเขาน่าจะมีประเด็นกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่ มีประเด็นแล้วจบกันไป หรืออาจจะเป็นคนที่ มีประเด็นกันแล้วก็อาจจะอยู่ในช่วงที่นิ่งไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันนะคะ เขาจะติดต่อกลับมานะคะ ติดต่อกลับมาพูดคุยกับคุณ มาเคลียร์ใจนะคะ มาเคลียร์ มาชี้แจง มาอธิบายนะ คนคนนั้นน่ะจะย้อนกลับมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่าทิศทางของการพูดคุยเนี่ยจะไปในทิศทางใดนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเคลียร์ใจแล้วจะกลับมาคืนดีกันได้ไหม เด็กเหรียญ คุณก็คิดเยอะเหมือนกันนะคะ ราชาเหรียญ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เรารับชาวธาตุดินมาเยอะมาก เด็กเหรียญ ราชาเหรียญนะคะ แล้วก็ใบต่อมา The Hierophant นะคะ โอเค มีแนวโน้มที่ว่าการพูดคุย การเคลียร์ใจ การปรับความเข้าใจครั้งนี้จะไปในทิศทางที่ดีนะคะ ครั้งนี้คุณอาจจะคิดเยอะขึ้น นะคะ ว่าคุณควรจะให้โอกาสเขาไหม แต่มันเหมือนกับว่าครั้งนี้เขาพยายามจริงๆ พยายามจริงๆที่อยากจะเดินหน้า เขาอยากจะกลับมาขอโอกาสคุณ ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาคุณมีปัญหากันเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เขาจะกลับมาให้ความชัดเจน แต่ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่แบบเขาอาจจะดูไม่ action อะไรในความสัมพันธ์นะคะ เขาจะกลับมาใส่ใจคุณมากขึ้น แต่ถ้าในกรณีที่เขาทำอะไรผิดต่อคุณ แทงข้างหลังทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ เขาสำนึกผิดแล้ว เขาจะมาขอโทษนะคะ และจากหน้าไพ่อะนะชาวรู้สึกว่าคุณก็เป็นคนที่พร้อมที่จะให้อภัย พร้อมที่จะให้โอกาสเขาเสมอ มีการมาขอโอกาส มีการให้โอกาสนะคะ มีการ รู้สึกสำนึกผิดเกิดขึ้นนะคะ แล้วเราควรที่จะไปต่อกับเขาดีไหม โอ้คุณก็มีกำแพงเหมือนกันนะเนี่ยแล้วคุณก็ ระแวงอะกลัวว่าถ้าเปิดใจให้เขาแล้วคุณจะต้องกลับไปเจอ เรื่องราวที่มันเป็นปัญหาเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคอะคุณกลัวมากเลยหลอนไปเลยแหละนะคิดเยอะ นะคะคุณคิดเยอะคุณกังวลมากแล้วก็ฟุ้งซ่านเลยทีเดียวนะคะว่าจะเอายังไงดีใจจริงคุณก็ยังรักเขานะคิดถึงเขาโหยหาเขาอยากจะได้เขากลับมาแต่อีกใจหนึ่งคุณก็มีความกลัวเพราะว่ามันอาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็น pain point อยู่ในใจของคุณนะ ท้ายที่สุดแล้วอย่างไรล่ะ เชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วอะคุณก็ มีโอกาสที่จะใจอ่อนที่จะให้โอกาสเขาอะแล้วควรให้โอกาสเขาไหมล่ะ ต้องบอกก่อนนะ ทุกอย่างมันต้องมีการเผื่อใจเพราะสิ่งที่ณชาเห็นน่ะณชารู้สึกว่ามันก็มีโอกาสที่คุณจะผิดหวังอีกครั้งไพ่ใบนี้อาจจะเป็น วันหนึ่งคุณอาจจะถอดใจแล้วก็เดินออกจากเขาไปอีกครั้งก็ได้หรืออาจจะเป็นเขาที่เดินออกจากคุณไปอีกก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าให้โอกาสเขาแล้วเผื่อใจไว้ด้วย นะคะมันมีโอกาสที่จะผิดหวังนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าเสน่ห์คารมดีนะบางทีเขาอาจจะพูดโน้มน้าวให้คุณใจอ่อนนะคะแต่ด้วยความที่เขาเป็นคนฉลาดไหวพริบดีเจ้าเสน่ห์นะคะพอเขาเข้ามาในชีวิตคุณนะคุณก็มีความสุขอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะทีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันก็น่าจะมีประเด็นปัญหาที่ต้องมาพูดคุยที่ต้องมาทะเลาะกันที่ต้องมาขัดแย้งกันอีกนะคะ เขาเปลี่ยนยากเขาเป็นคนอีโก้ตัวตนเขาเป็นยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็เขาเป็นคนที่ มีความแบบ นึกถึงตัวเองก่อนอะเอาความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้งเขาอาจจะไม่ได้คิดหรือแคร์ในตัวคุณมากเท่ากับที่เขาแคร์ในตัวของเขานะคะ อ่ะ ณชาสรุปให้3ใบละกันนะ <laughs> มาดูซิสรุป จะเอายังไงต่อดี ไพ่ ใบแรกขึ้นมานะคะคุณพยายามเอาอำนาจการตัดสินใจมาอยู่ในมือคุณนะคะคุณอย่าโยนไปให้เขาคุณต้องเป็นคนที่เข้มแข็งอะแล้วก็กุมอำนาจการตัดสินใจชีวิตของคุณต้องมีทางเลือกต้องมีตัวเลือกนะคะคุณไม่ใช่ตัวเลือกของเขาแต่คุณคือคนที่มีสิทธิ์เลือกนะคะถึงแม้จะมีเขาหรือไม่มีเขาอะชีวิตของคุณมันก็ยังไปต่อได้คุณมีเพื่อนที่ดีมีสังคมที่ดีมีหน้าที่การงานมีชีวิตที่สนุกสนานมีชีวิตที่มีความสุขความสุขของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาเนี่ยคนอีโก้คนนี้ความสุขของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาแต่คุณน่ะเลือกความสุขของคุณได้ในแบบของคุณเพราะชีวิตของคุณมันมีอะไรให้โฟกัสมากกว่าแค่ความรักนะคะ Empress คุณอยู่ในจุดที่ดีมากๆนะคะไพ่ใบนี้ก็คือกินอิ่มหลับนอนสมบูรณ์นะคะมีเพื่อนที่ดีมีสังคมที่ดีมีทางเลือกที่ดีนะคะไพ่ใบนี้บอกว่าคุณอยู่ในจุดที่เลือกได้คุณอยู่ในจุดที่ไม่จำเป็นต้องไปวิ่งตามใครแต่ณชาก็แอบงงนะ Empress กับ Emperor เนี่ยเป็นไพ่ของเนื้อคู่ เพราะฉะนั้นจริงๆคุณกับเขาก็มีเคมีของความเป็นคู่กันนะ มันตัดกันไม่ขาดนะโชคชะตาของคุณกับเขามันหนีกันไม่พ้นนะคะ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องรู้จักรักตัวเองให้มากกว่าที่คุณรักเขา ถ้าคุณรักเขามากกว่า มันก็จะอำนาจมันก็จะตกไปอยู่ในมือเขา แต่ถ้าคุณให้ความสำคัญกับตัวคุณเองมากกว่า เขาก็จะกลายเป็นเนี่ยตัวเล็กตัวน้อยเชื่องๆอยู่ในมือคุณนะคะ นี่คือคำแนะนำจากไพ่ ให้เกียรติตัวเอง ให้คุณค่าตัวเอง และเขาถึงจะเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ณัชชาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ